บุฟเฟ่ซีฟู้ดหมูกระทะกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาคนละ 359 เองค่ะ ที่ร้านนะคะมีกุ้งแม่น้ำแบบเป็นๆให้คีบตักเองด้วย แล้วก็มีพวกเป็ดย่างหมูกรอบของทานเล่นของหวานผลไม้นะคะ แล้วก็รวมเครื่องดื่ม refill แล้ว ร้านชื่อว่าอาป๋ากุ้งย่างเกาหลีอยุธยา บุฟเฟ่ของร้านนี้นะคะ จะคนละ 399 ถ้าบวกตะแกรงย่างนะคะ จะเพิ่มโต๊ะละ 99 สามารถนั่งได้สูงสุด 4 คนค่ะ ส่วนกุ้งแม่น้ำนะคะ ก็อยู่ในตู้สามารถคีบออกมานะคะ แล้วก็น็อกน้ำแข็งเองได้เลย และข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นปูม้ากองโตเลยค่ะ สามารถคีบตักเองได้เลย แล้วก็จะมีหอยหมาก หอยแครงหอยแมลงภู่รวมทั้งแมงดานะคะ เราก็สามารถหยิบจานมาคีบตักแบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นกุ้งแม่น้ำแบบตายค่ะ และในบุฟเฟ่ต์นะคะเขาจะมีกุ้งขาวด้วย และข้างๆกันนะคะ จะเป็นตู้แช่หมึกค่ะ ก็จะมีทั้งหมึกกระดองแล้วก็หนวดหมึกแบบอันใหญ่ๆเลยนะคะ และข้างๆตู้ใส่หมึกนะคะเขาก็จะมีเขียงกับมีดมาให้บริการด้วยค่ะสำหรับคนที่อยากบั้งตัวหมึกหรือตัดปากออกนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นพวกอาหารทะเลอบชีสค่ะ มีทั้งหอยแมลงภู่ หอยเชลล์แล้วก็กุ้งแม่น้ำผ่าหลัง และอีกหนึ่งเมนูที่แพรชอบมากนะคะ ก็คือเมี่ยงปลากระพงค่ะ ที่ร้านเขาจะใช้เป็นปลากระพงแบบเป็นๆนะคะ เอาไปย่าง แล้วเขาก็จะให้แบบยกตัวเลย ซึ่งในเซตเมี่ยงนะคะ ก็จะมีชุดผักกับขนมจีนมาให้ และน้ำจิ้มเมี่ยงของเขานะคะ รสชาติค่อนข้างจัดจ้านเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนยำจะมีพนักงานคอยบริการยำให้นะคะ เครื่องยำเขาก็จะมีพวกทะเลไข่แดงไข่เยี่ยวม้าหอยนางรม ซึ่งวันนี้นะคะ แพรสั่งเป็นไข่แมงดายำค่ะ พนักงานเขาก็จะขูดไข่แมงดามายำให้เราแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบทานไข่แมงดานะคะ จัดแบบนี้แพรว่าจะสะดวกกว่าเอาไปย่างเองค่ะ และนอกจากเมนูยำนะคะเขามีซีฟู้ดดองซีอิ๊วด้วย มีทั้งแซลมอน ปูม้าแล้วก็กุ้งดองค่ะ โดยจะมีพนักงานนะคะ คอยบริการตักใส่จานให้เรา และในบุฟเฟ่ต์นี้นะคะเขามีหอยนางรมทรงเครื่องด้วยค่ะหนึ่งที่จะได้ประมาณ 2 ฝาแบบนี้เลยนะคะ พอดูซีฟู้ดเสร็จนะคะ เราก็มาดูโซนหมูกระทะกันบ้างค่ะ เมนูมีให้เลือกหลากหลายเยอะมากๆนะคะ เราก็สามารถหยิบจานมาคีบตักเองได้เลย ซึ่งส่วนตัวแพรว่าหมู 3 ชั้นกับมันหมูค่อนข้างดูดีเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นสไบนาง มีพวกตับกับพวกเสี่ยงจีด้วยนะคะ ส่วนพวกไส้กรอกลูกชิ้นแฮมโบโลน่าหมึกกรอบปลาดอลลี่ก็คือมีครบเลยนะคะ และข้างๆกันจะเป็นตู้แช่เนื้อสไลด์ มีทั้งเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูเลยค่ะ สามารถหยิบคอนโดเองแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวแพรว่าข้อดีของร้านนี้นะคะ ก็คือเมนูเยอะแล้วก็คุ้มค่าค่ะ เพราะว่าเขามีโซนซูชิกับซาชิมิด้วย เขาก็จะมีทำใส่จานเอาไว้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถคีบตักใส่จานของเราได้เลยค่ะ ซึ่งตัวซูชินะคะ แพรว่าน้ำมายองเนสเขาจะออกหวานนิดนึงค่ะ แต่ว่ารสชาติก็ไม่แย่ข้าวไม่ค่อยแฉะเกินไปนะคะ และถัดมาเป็นโซนเป็ดย่างเขาก็จะห้อยเป็ดไว้เต็มแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็ดย่างนะคะ จะมีพนักงานคอยสับใส่จานให้ แล้วเขาก็จะมีน้ำราดกับขิงดองให้ทานคู่กันด้วย และถัดมานะคะเป็นโซนหมูกรอบ โซนนี้นะคะ ก็จะมีพนักงานแล่แล้วก็สับให้เช่นกันค่ะ เวลาสั่งนะคะ ถ้าใครไม่เอาน้ำจิ้มแจ่วให้บอกเขานะคะ ไม่งั้นเขาจะราดน้ำจิ้มให้ค่ะ หรือจะตักมากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ หมูกรอบหนังกรอบเนื้อฉ่ำดีเลย และโซนถัดมานะคะ เป็นโซนกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ที่หน้าร้านนะคะ เขาก็จะทำให้หม้อต่อหม้อแบบนี้เลยนะคะ ได้มาพร้อมหม้ออบเลย ตัวกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เขาจะใส่กุ้งแม่น้ำมาประมาณ 2 ตัวค่ะ แล้วก็จะโรยปูอัดฉีกด้วย ตัวเส้นนะคะค่อนข้างฉ่ำซอสเลย ส่วนตัวแพรชอบกุ้งอบวุ้นเส้นของร้านนี้เลยค่ะ และในโซนกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะเขาจะมีต้มยำปลากระพงน้ำข้นด้วยนะคะปลากระพงเขาก็จะให้มาเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่เลย ส่วนน้ำต้มยำนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครบรสเลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็มาดูโซนอาหารร้อนกับของทานเล่นกันบ้างค่ะ ก็จะมีพวกสปาเกตตี้บะหมี่หยกไก่ทอดนะคะ ซึ่งสปาเกตตี้เขาจะเป็นแบบซอสมะเขือเทศรสชาติออกหวานนิดๆเด็กๆทานได้รสชาติไม่เผ็ดค่ะ และข้างๆโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกของทอดค่ะ ก็จะมีทั้งน่องไก่ทอดที่เป็นปีกบนนะคะ ไส้กรอกแดงปลายปีกไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายสามารถคีบตักใส่กล่องแล้วก็ใส่ผงเขย่าเองได้เลยนะคะ ซึ่งผงเขย่าเขาก็จะมีให้เลือกหลายตัวนะคะ วันนี้แพรเลือกเป็น Hot and Spicy ค่ะ พอใส่ผงลงไปเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นของทอดคลุกผงเขย่าแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับโซนของทอดนะคะ เมนูที่แพรชอบก็คือไก่ทอดค่ะ ยิ่งพอคลุกผงนะคะ รสชาติยิ่งจัดจ้านแป้งทอดมาแบบไม่ค่อยหนา และอีกตัวที่ชอบนะคะ ก็คือหมึกชุบแป้งทอดค่ะ เขาจะชุบมาเป็นตัวแบบนี้เลย แนะนำให้ราดกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นโซนตักน้ำจิ้มค่ะ ในบุฟเฟ่จะมีน้ำจิ้มให้เลือก 3 ตัว มีน้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เราสามารถหยิบถ้วยตักเองได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกกระเทียมน้ำมะนาวให้เติมด้วยค่ะ และอันนี้นะคะก็คือเมนูทั้งหมดที่แพรตักมาวันนี้นะคะ จากนั้นเราก็กินเมี่ยงปลากระพงกันต่อค่ะ พอเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอเนื้อปลากระพงฉ่ำๆ นี่ก็เอามากินคู่กับผักกับขนมจีนราดน้ำจิ้มแค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นพวกทะเลดองกุ้งดองปูดองแล้วก็หอยนางรมค่ะ ซึ่งวันนี้แพรไม่ค่อยได้ทานเยอะนะคะ จะเน้นไปทางหมูกระทะแล้วก็พวกทะเลเผามากกว่า และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มเอากุ้งลงไปย่างบนตะแกรง ซึ่งถ้าใครมาทานร้านนี้นะคะ แพรเชียร์ให้ทานกุ้งเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งค่อนข้างสดๆเป็นๆแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ อย่างอันเนี้ยแกะออกมาก็คือเจอหัวมันเยิ้มเลย และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติค่อนข้างครบรสแล้วก็จัดจ้านใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครเป็นคนชอบทานกุ้งแต่ไม่ชอบแกะนะคะ ก็เชียร์ให้กินกุ้งแบบย่างชีสค่ะ เพราะว่าเขาจะผ่าแบะหลังมาให้นะคะ พอย่างเสร็จชีสก็เยิ้มๆประมาณนี้เลย แล้วจากนั้นนะคะเราก็จัดหมึกกับหอยแครงกันต่อ เสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มโกยมันหมูที่หั่นเป็นชิ้นเล็กใส่ลงบนยอดเตาค่ะ จากนั้นก็เรียงหมู3ชั้นลงไปย่างนะคะ ซึ่งหมู3ชั้นร้านนี้นะคะเขาสไลด์มาไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปค่ะ แนะนำให้ย่างให้เกรียมดีๆแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มหมูกระทะได้เลยนะคะ และพอจัดหมู3ชั้นสไลด์เสร็จนะคะ มันหมูที่เราย่างไว้นะคะ ก็สุกกรอบกำลังดี นี่ก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้เลยค่ะ มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยมาก ส่วนพวกลูกชิ้นในบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือจะเอามาต้มหรือย่างก็คือได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวเขาใช้ของค่อนข้างโอเคสมราคาเลยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าบุฟเฟ่ต์รวมเครื่องดื่ม refill แล้วด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องดื่ม refill เขาก็จะมีน้ำอัดลม ชามะนาวเป๊ปซี่แม็ก น้ำสมุนไพรแล้วก็น้ำเปล่าในตู้สามารถเดินไปหยิบเองได้เลยค่ะ เสร็จนะคะ เราก็มาจัดของหวานกันต่อ ซึ่งของหวานเขาก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ รวมทั้งมีพวกผลไม้สดผลไม้ดองด้วยนะคะ ก็สามารถหยิบจานมาตักเองได้หมดเลยค่ะ ซึ่งผลไม้ในร้านนี้นะคะเขาก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ อย่างรอบที่แพรมานะคะ ก็จะมีพวกองุ่นองุ่นไข่ปลาเงาะลองกองลำไยมังคุดนะคะ ก็สามารถหยิบมาทานแบบนี้ได้เลย ส่วนตัววันนี้กินองุ่นเยอะหน่อยค่ะเพราะมันไม่มีเม็ดนะคะ ส่วนของดองแพรตักมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็โรยพริกเกลือลงไปค่ะ บอกเลยว่าเปรี้ยวเข็ดฟันมาก ใครสายของดองห้ามพลาดเลยนะคะ ถัดจากโซนผลไม้นะคะ เราก็มาดูโซนไอติมกันต่อ ซึ่งไอติมเขานะคะ จะมีทั้งแบบโคนตักเป็นสกู๊ปสกู๊ปแบบนี้นะคะ มีให้เลือกหลายรสชาติ แล้วก็จะมีไอติมในตู้ที่เป็นพวกโคนแล้วก็แบบไม้นะคะ สามารถหยิบทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ และของหวานโซนถัดมานะคะ ก็คือขนมหวานแบบไทยๆค่ะ จะมีทั้งพวกคองแคงน้ำกะทิทับทิมกรอบลอดช่องน้ำกะทินะคะ รวมทั้งของหวานน้ำแข็งใสสามารถหยิบถ้วยมาตักใส่แบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งตัวลอดช่องนะคะ แพรชอบตรงที่เขามีแตงไทยใส่มาให้ด้วยค่ะ รสชาติหวานหอม ส่วนทับทิมกรอบกับคองแคงรสชาติออกหวานมันนะคะ และโซนถัดมาเป็นโซนเบเกอรี่กับขนมชิ้นเล็ก เขาก็จะมีพวกเค้ก พวกทาร์ตชูครีมนะคะ รวมทั้งครัวซองแล้วก็ช็อกบอล สามารถคีบตักเองได้ไม่อั้นเลยค่ะ ซึ่งรสชาติและคุณภาพนะคะ ในฐานะที่แพรชอบทานขนมส่วนตัวว่าไม่แย่แล้วไม่เลวเลยค่ะ รสชาติคือดี เนื้อเค้กไม่แห้งกระด้างนะคะ ส่วนครัวซองไส้ครีมอร่อยดีค่ะ ซึ่งร้านอาป๋ากุ้งย่างอยุธยานะคะ จะเปิดตั้งแต่บ่าย3โมงจนถึง5ทุ่มค่ะ ใครชอบบุฟเฟ่ก็มาจัดกันได้นะคะ และช่วง1ทุ่มเขาจะมีโชว์ดนตรีสดด้วยนะคะทุกคน